เขาบอกบ่เตะ
เตะได้ยังมาเห็นได้
เอาแบงค์ speed สั้นหน่อยอ่ะ speed สั้น แล้วก็เล่นกับบอมกับบอลเนี่ย บอลแรกอ่ะ
ความเอา
ทำเป็นเปล่า
ยาวเลย
อุตส่าห์นั้นเรื่องแสงว่ะ
ยังไม่เคยเจอเสียงนกหวีดไง
ใครซะ
เด็กน้อย
คนไหนซะ